สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม โอ้ อาหิงเป็นไรอีก ไปดูดิ เอเพิ่งทำไปเมื่อวานหรือเมื่อคืนคืนก่อน วันนี้เป็นไรไซ ไซเอเป็นไรช่าง
สายบวม
สายบวมอีก
คนขับมันอยากบวม
คนขับอยากบวม โอ้
คนขับอยากเฮิม
ไหนดูสายบวมตรงไหน
อืม
นี่สายบวมโอ้ บวมเหมือนอาฮีงเลยเหมือนคนขับเลย
เฮิมสักเนี่ยบายนะ
หน่วย อาฮีงว่าวิ่งงานยังไม่ถึงร้อยเที่ยวเลยซ่อมหมดสามพันแล้ว ยับนะอาฮีงบอกโอ้ จันเจ้าเอครับ บริการ ทุกสถานที่ ทุ่งนา
อย่า ว้า สะเทือนเลย
โอ้อาฮิง ดูหุ่นดิ ใครรู้จักตั้งชื่อให้
อันตดพี่อันตดใส่เนาะ
สมชื่อเท
ฮะ
ใครรู้จักตั้งชื่อสมชื่อเทอู้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่เหรอ มันขี้ออกมาเลย เฮ้ย
<laughs> เจอกับระเบิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าหิงหักแล้วนี่ ร้าวแล้วนี่ นี่
หักแล้วไม่ต้องราวหรอก
ไม่เชื่อมบ่
เดี๋ยวลูกน้องผมมาเชื่อม
อ๋อ
ลูกน้องผมขับไมโครอยู่
เออ ได้กี่เที่ยวในวันนี้
ฮะ
ได้กี่เที่ยวอีก
เที่ยวเองไมโครมาแต่พังแล้วก็ว่า
อ๋อ
สายบวม
สายบวมอีก
ขาดทุนขาดทุนตรงนี้แกไม่ได้เติมน้ำมันเลย
ไม่เป็นไรกำไร
ได้ยุสองร้อยสามร้อยสามร้อยบาท
นั่นแหละ ได้ค่าแรงแล้ว
เยอะได้ค่าเองวันนี้แล้ว
อืม โอ้
ให้จะไม่ตัดที่จับกลิ้วกันออกเลยเนาะเรามี
สาเหตุเพราะอะไรนี่เอไม่ตัดใช่ไหม
เอ้ไม่ตัดนู่นอันนั้น
ใช่หรอคิดถึงช่างเอ
อันนู้นมันไปบัง ตัดออกแล้ว
นู่นเป็นงานเอาเลย
ไอ้บางคนหน้ามันไปบัง
โอ้ยับเลยฮีซ่อมอย่างเดียวครับสองสามวันนี้
ไอ้ฮีบอกว่า ไม่ได้กระมมกับเขาหรอ
รถแมคโครก็มาพังหกล้อมาพัง อยากจะซีนอะไรจริงๆเลย
ได้เส้นหรือเปล่า
ฮะ ไม่ได้เส้นเลยเนาะ
อ๋อ
เอาเส้นไปนะ
หิงคันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร
ไหน เครื่องกึ่งเลย
คอมเร็วกึ่งคอมเร็วนะ
มันรีแมปไม่ได้
เครื่องนี้มีนมอ่ะ
กี่แรงนี่
เครื่องคิดสตาร์ทติดง่ายอ๋อเครื่องคิดสตาร์ทติดง่าย
ฮะหิงกี่แรง
สองสองสี่
สองสองสี่นะ สองสี่
มันก็ไม่บวกเทอร์โบไปอีกนู้
อ๋อ ไหนดูหน่อยดิ
จะได้อีกตัวเลย
ยี่สิบสี่วาล์วโอ้นี่เขามีบอกอยู่ เดี๋ยว หก เอ็ม หก
หก เอ็ม หกหนึ่ง
หก เอ็ม หกศูนย์สองร้อยสี่สิบแรงนี่
หก เอ็มหกศูนย์ อ๋อมาเมื่อกี้เหยียบร้อยยี่อ่ะ เอาร้อยสี่อ่ะจมใหม่เลย
โอ้
ขนาดเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วนี่
จมไม่เลย ขนาดทดว่าให้ช้ากว่าเดิมใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเพิ่งเร็วจัดเลยเนาะคันนี้
เกียร์ก็เร็ว
ใช่เห็นว่าขึ้น
เกียร์สับเกียร์สับได้เลยอ่ะอกหนึ่งสับสองสามสี่ห้า
เออหลังถนนนี่แจ๋วเลยใช่ไหม
ถ้าได้ remap ด้วยพอดีเลย เพื่อวายสาย
เปลี่ยนกล่องเลยใบสายใส่กล่องใหม่
วายสาย remap
อืมเออเออ
ตุ้มเครื่องระเบิดใช่ไหม
<laughs>
อย่า อย่า
นี่ช่างเจ้าครับว่ายังไงบริการแบบไหนบ้างเอา
โอ้จอยขึ้นนู่นอะไร
บริการทุ่งนา
โทรทัน
ทุ่งนาไปเลย
โทรทันที
ทุ่งนาห้องนอน
แต่ไม่ขี้ทันควัน โทรทันทีไม่
เอบ้าน
โทรทัน
แต่บ้านไม่รับ
เอรถยนต์
รับแต่รถยนต์
อ๋อเราแต่รถยนต์เอบ้าน
บ้านไหนมีลูกสาวทำฟรีครับ
โอ้โห
เขาว่ากันแหละ
นั่นแหละ
สาวสวย นมใหญ่เชฟีนมไม่มีครึ่งราคา
<laughs>
อย่า
ตกลงไว้มันก็ได้ไว้ตกลงทราบ
เดี๋ยวเกมนะอยากเกมเหรอ
เราเนี่ย
โอ้นี่
เอาไปสติกเกอร์มาออยไหม
เออมันยกมาเจ๊กละโอ้ไม่เอาสติกเกอร์มาติดรถไหน
นี่มันมาลุดแล้วเขาเนี่ย
สะสมไว้เยอะด้วย เดี๋ยวรถผมเริ่มได้หลายคนแล้วสะสมไว้ค่อยติดทีเดียวเลย ช่างก๊อฟ ไฟช็อตครับนี่
อยู่ไม่ได้ดอกมาซื้อที่กันละรถ
นี่ นี่ลูกค้ามาดูรถครับผม
โอ้ยติ่งแต่ทำไมมาให้เจียง แต่กัตเตอร์นะ
ไม่ตัดตีนมัน
เรื่องมันมุดเฮ้ยนู่มันไม่คมแล้วนั่น
สายมันเหนียว สวดไม่สาย เพิ่มสดจ้าอย่าง
เขาเป็นเก็บไอ้พวกวิ่งเก็บเนี่ย
จ้าวิยาฮีเลย
กี่บท เอ็ม ซี ที กี่บ้านว่าว เฮ้ยไอ้แค่เงี้ยมันก็ได้เว้ย
ติดจะนำแข่งโต
โอ้จริงแบบแค่ นี่นมกลีมฮอนเจริญเจี๊ยดอก
อยากย้ำ
เอเย็นไหมฮิง
เย็นเยอะเย็นยังไข่แห้งเนาะ
เย็นยันไข่แต่ว่า
แต่มันไม่ตัด
แต่มันไม่ตัด
เช่าช่างนี้เช่าระปื้อ
อืมได้ดูหน้าช่างนี่ ทำยังไงไม่ตัด
เอาปากโตสับเลย
<laughs>
มึนนะกี่
no
โทรไปหาก่อนอื่นนู้ไปทางอื่นก่อนนี่จะอยากโดนอยากเจ็บครุอยากเจ็บครุ
สมมติว่าสมมติสมมติว่ามันเตะก่อนทำไงเอา
ฮะ
เนี่ยสมมติว่ามันเตะก่อนทำไงเอา
แต่กอก็ท้องเลยเนาะ
ยี
โอ้ยเซ็นว่ะไอ้เจ้าของรถตื่นเจ้าของรถ
แต่ไม่ใช่มันลมมันออกข้างนอกโบ
แต่นอกไม่เป็นไรแต่ในอ่ะป้าป้านะครับ
<laughs>
จะไปวิ่งงานต่อแล้วนี่
ไอ้หิงเองลองมีดปาดดูดิเอาเป็นยังไงเอา
ฮะ
มันรั่วตรงไหนเอา
มันก็เป็นสยางเหมือนเดิม
มันบวมข้างนอกหรือข้างในเอา
ข้างนอก
มันมันมันร่อนหมดเลยพวกนี้
เอาลองดูเอาเดี๋ยวจะพาไปสูตรเอา
เอาลูกพ่อออกมานะลูก
เฮ้ยแตกเลย
โอ้เลือดออกเลยด้วย
โอ้เหนียวแต่ เป็นยังไงครับ
มันเลือดน่ะ มันเหมือนผ่าท้องคลอดอ่ะ ชันสูตรครับผม บวมนอก
บวมนอกเตอ
ผ่าเลยผ่าตรงกลางเลยสายร่อนหมดเลยข้างใน
บวมนอก โอ้โห
เออสายร่อนจริงๆแต่
อืม
มันร่อน <laughs> อู้เสียงพี่เย็น ไปเลิกไปเลิกดู
รอดหมดเลย ใครมาอีก
อู้ไปเลิกดูอ่ะ ดู
โอ้มันรอดหมดเลยตัวนี้ เออมันแตกตรงนี้เองที่เป็นอย่างนี้เอง
ไหนดูสิ เออมันร่อนหมดไงมันตีบไง
มันตีบทำไมไม่ให้มันตรง
ก็เองไม่เคยสวนให้มันสักทีนึง
มาเรื่องให้เลยปีนี้ ปีที่แล้วมีอะไรเลย
น้อยใจเองไงปีที่แล้วเองกลับก่อนหนีมันก่อน
ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องไป
ยา
ไปถึงโดนกักตัวอีกสิบสี่วัน
ไปถึงโดนช่วงโควิดอย่างนี้แหละกลับบ้านเนาะไปถึงก็โดนกักตัวอีกสี่วันเนาะเขาเคยทนรอไหวบ้างใช่ไหมล่ะต้องหาคนขับเนาะ
นั่นแหละ ไปถึงก็ไม่ได้ขับเลยบ่
ไปถึงก็นอน
นอนเลย
กักตัวสิบสี่วันมันติดคุกเนาะ
เอออยาก
พูดจริงๆกักตัว ข้างนอกก็ไม่ได้ออกข้าวยังให้เขาไปกินให้กินอีก
เออสบายเลย
พอเสร็จก็ไปขับรถให้คิด ขับรถให้คิดเสร็จก็ออกแล้วก็หยุดแล้วก็คาราฟาง
อืมสบายเลย
แล้วมานี่ต่อเลย
นี่ก็ไอหิง โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ